ในมุมของใครบางคนอาจาคิดว่ามหาวิทยาลัยเอกชนไม่ดีพอไม่ผิดหากใครจะคิดแบบนั้นแต่ใครอีกหลายคนก็มองว่ามหาวิทยาลัยเอกชนดีพออย่างเช่นพวกคุณและพวกคุณคือ กลุ่มคนที่กำลังก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเอกชนที่จะให้คุณพร้อมก้าวสู่โลกภายนอกอย่างเหมืออาชีพสวัสดีนักศึกษาใหม่ Open to change เปิดเพื่อรับสิ่งใหม่ในโลกของนักศึกษาและการเรียนรู้จินตนาการเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจินตนาการ ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆเป็นตัวกระตุ้นให้เราทำตามฝันที่นี่เรามีเครื่องมือที่จะพาคุณให้ไปถึงจุดสูงสุดแห่งจินตนาการอย่าปิดการโอกาสนั้นอาแขนรับโอกาสที่จะมาถึงที่นี่เรามีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณได้เรียนรู้จงใช้มันเล่นกับมันทดลองมันเพื่อสั่งสรรสิ่งใหม่ เปิดตาม,มองหาโอกาสมองดูสิ่งรอบๆข้างมองดูโลกเปิดหูเพื่อฟังฟังในสิ่งที่คุณไม่รู้และฟังสิ่งที่คุณอยากรู้เปิดปากถามในสิ่งที่คุณอยากรู้บอกในสิ่งที่คุณต้องการแต่พูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียใหม่เปิดจมูกเพื่อหายใจและสูดอากาศให้เต็มปอด ความสำเร็จที่คุณเป็นผู้สร้างเปิดใจพร้อมรับคำชมและคำวิจารเพ่ม,มุมมองที่เห็นและผลประกาศให้โลกรู้ว่าคุณคือหนึ่งในผู้มีเจินตนาการสร้างโอกาสให้กับตัวเองให้คนทุกคนได้รู้จักสร้างสรรค์ผลง,งานในแบบที่เป็นตัวเองเปลี่ยนโลกให้เป็นผืนผ้าใบาใหญ่ให้คุณได้ขีดเขียนเปลี่ยนจินตนาการที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ โลกภายนอกยังมีอะไรหลายอย่างที่คุณไม่เคยทำจงออกไปทำเพื่อให้โลกน่ายอยู่ยิ่งขึ้นเพิ่มเสริมเติมแต่งโลกและสังคมให้มีความสุขสร้างแรงบันดาลใจแก่คนผู้ด้โอกาสให้กลายเป็นผู้มีโอกาสเปิดรับสิ่งใหม่สร้างสรรค์สิ่งใหม่สร้างสังคมใหม่และเพื่อนใหม่เปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นของคุณเองสร้างความฝันและจินตนาการตามแบบของคุณเพราะคุณ มีสายเลือดเดียวกับเราศาร์องความิดสร้างสรร์นิเทศศาสตร์สีปฐุม